เมื่อวานกูก็อุตส่าห์พูดดีๆอุตส่าห์ไม่โกรธไม่อะไรแล้วนะเว้ยวันนี้กูกะจะไม่โทษกะจะนั่งดูดีๆเนี่ย
ครับพี่ขอโทษครับพี่ไม่เอาแล้วครับ
แล้วพี่อยากจะบอกนะวันนี้ขอสนุกสนุกนะเล่นเกมเล่นสนุกสนุกเลยนะ
ไม่ต้องหวัดดีกู
สวัสดีครับ
กูให้ลูกน้องกูไปสืบบ้านมาแล้ว ห้างหุ้นส่วนจำกัดมาลีอีจังใช่ปะหน้าบ้านใช่ปะถูกปะ
ถูกครับพี่
กูให้ลูกน้องกูไปสืบมาแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้มึงเตรียมตัวเลยกูเอาจริงด้วยกูบอกไว้
ไม่มันไม่ยุบหรอกกูอยากรู้ว่ามึงจะตอบถูกไหม กูอะบอกให้น้องอะมันไม่อยู่มันให้มันพักกันเอง เรากูกลับไปก่อน แต่กลับไปอ่ะผมก็หมดไฟไม่หมดไฟจริงๆหมดไฟก็คือหมายความว่าหมดไฟในการทำของทำอะไรแล้วอ่ะ
กลัวจนต้องไปถามโรงแรมเลยหรอครับ
กลัวจนไปถามโรงแรมไม่ครับผมอยากรู้เฉยๆว่าจริงไหมแค่นั้นเองมึงเป็นอะไรครับ ทำไมครับกูจะถามแล้วมันหนักหัวพ่อมึงไหมครับ
พี่ไปไหน
มึงเอาแต่วันเลยนะ
เมื่อกี้พี่
ทำไมครับ
พี่ลีตมอครับ
อ๋อนึกว่าเข้า airdrop เลยถามพี่เขาว่าได้เข้า airdrop หรือเปล่า airdrop ออก
พี่แบบรวมหนูจะไปเล่นเหรอ
ไม่ได้เข้าหรอกพูดถามเฉย
โอเค
มาจริงเดี๋ยวก็ผวากูอยากผวามากูอยากผวา มึงจัดให้กูดิมา โอ้ยแม่งใส่หมวกกันเต็มบบเลย มันเลือกสนามยังเนี่ย มาดิมากูอยากเสียเหงื่อ
จริงปะ หิวอีกแล้วอ่ะ
ฮัลโหลครับ เอาสุพัฒน์มาเดินด้วยเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรครับผมขอโทษที่ถามครับ
น้องถามเหมือนน้องมีอาการอ่ะ
ครับบอส
ไอมาหลุยนี่มันเดินเข้ามาหลุยนี่พามาดูมันยิงกัน
อะไรนะพี่
เข้ามาหลุยนี่เข้ามาหลุยเข้ามาหลุยเข้ามาหลุย
หลุยนี่เหรอตอนนี้นะ
อ๋อมึงก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
เล่นกับเทนนิ่งอยู่กับพวกพี่เวนเนี่ย
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
ครับคนเดียวบอส
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะ
อะไรเปลี่ยนอะไร
รออยู่จะรู้ว่าเข้ามาไม่เข้ามาฮัลโหล
โอเคไปก็ได้ ไป
เขารีบมา ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ
ครับว่าไงครับ
ใช่พี่มาลีหรือเปล่าคะ
ใช่ครับมีผัวไหมครับเนี่ยน้องโทรมาเนี่ย
ไม่มีค่ะ พี่มาลีอะดีใจจังเลยโทรพี่ติดด้วยอ่ะ
ใช่เหรอ
อืมตัวจริง
ฮัลโหลไอเด็กเคียไอ้มึงคุยกับไอ้เหี้ยอ้วนเหรอไอ้สัสฮะ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไม่ใช่คุยอะไรนะหีหมูไอ้
ก็เมียมึงรักกูอะเป็นเฮียอะไรก็เมียมึงอยากคุยกับกู
คุยอะไรมึงก็ไปหน้าหีมึงด่าดิควายบ่นควายนะมึงเด็กเคียควายเดี๋ยวกูตบกับหีแม่มไอ้ควายเป็นควายอะไรฮะมึงล่านควายนะไอ้สัส
พี่เธออยากคุยกับพี่มาลี
เฮ้ยมึงก็ล่านพอกับมันอ่ะมึงอ่ะเหี้ย
เธอ
เย็ดแม่ เดี๋ยวกูตบกลับลุงหีเลยไอ้สัส
เป็นอะไร อ่ะเขาอุตส่าห์โทรติด
โอ้ยเออเอาก็
มึงล่านนะ
แฟนพี่ชายอยากโทรมาหาผมหรือเปล่าครับ
ไม่แล้วมึงดูด้วยเขามีผัวยังไอ้เหี้ย มึงอยากโดนปะไอ้สัตว์
เอาเอาผมเกี่ยวอะไรแฟนพี่โทรมาผมผิดอะไรนี่
ยึดมาเดี๋ยวยิงกระบาลเลยไอ้เด็กเหี้ย
อ้าวแฟนพี่โทรมาผมผิดอะไรนี่
เอ้าแล้วมึงไม่ถามเหรอเขามีผัวมีอะไรกูเห็นกู
ก็ผมถามไปแล้วเขาบอกเขาไม่มี นี่ไงครับพี่
ไม่ก็กูไม่ได้ยินไงกูเข้าห้องมา
เอ้ยแป๊บนะ
ไม่กูเข้าห้องมากูเห็นมึงอีอาอีอามีอาการเหรอไอ้สัตว์เย็ดแม่ต๊อเหรอฮะ
ไม่ได้ต่อครับแฟนพี่โทรมาบอกว่าพี่มารีตัวจริงไหมก็บอกว่าใช่ครับแล้วเขาก็บอกไม่มีแฟนค่ะ
ไม่แล้วมึงติดใจอะไรป่ะไอ้สัตว์เนี่ยรู้ว่ามีผัวมึงมีเหี้ยอะไรป่ะ
ไม่มีผลครับเอ้ยไม่มีครับพี่ไม่มีครับ
ไอ้นายไอ้มึงหุบปากที่สัตว์อย่าล่าน
ใช่ไหม พี่มาลีช่วยหนูด้วยดิ
มึงหุบปากมึงอย่าล่าน เย็ดแม่มึงอยากเป็นแบบแม่มึงเหรออีแหม่มอะโดนี่โกอะมึงอยากอะ
เออฮัลโหลครับ
ฮัลโหลไอ้นายหีเงียบทำควยอะไรสัตว์
อะไรครับ
เนี่ยฮัลโหลที่มึงเจออะมึงอาจเจอคนไม่จริงเว้ยเดี๋ยวมึงเจอกูหน่อยปะมึงอยู่โคราชใช่ปะไอ้หน้าเหี้ย
อยู่นี่ครับชลบุรีครับ
มึงจะติดอ่างทำควยอะไรสัตว์
เอ้ยอยู่โคราชสวนดิบอส
เย็ดแม่คุยกับกูเสียงยะสั่นเดี๋ยวไอ้หน้าหี
อะไรครับผมยังไม่ได้ทำอะไรพี่เลยนะครับ
แล้วมึงจะเสียงสั่นทำไมฮะมึงตอบ เนี่ยกูอยู่กทมเนี่ยเย็ดแม่ไปแป๊บเดียวไอ้ควายเอาปะมึงลองกับกูสักหน่อยปะ
สัก
ไอ้เย็ดแม่กูอยากเตะหมูว่ะไอ้เหี้ยคันตีนอ่ะ
มาวะมาวะมึงมาวะมึงมาทั้งผัวทั้งเมียเลยมา
มึงจะมาไม่เจอจริงมึงจะยกมือไหว้ปะกูเจอหลายรอบแล้วแบบเจอจริง
กูไม่ยกกูไม่ยกมาตอนนี้กูอยากเสียเหงื่อกูอยากเสียเหงื่อ เฮ้ยเฮียมันเหมือนคนจริงว่ะกูเปลี่ยนสายก่อน
ฮัลโหลครับพี่มาลี
ครับว่าไงครับ
พี่มาลีทำอะไรอยู่เหรอครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ท้าต่อยครับ
ไอ้พัดมึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮัลโหลพี่มาลีครับ
ครับว่าไงครับ
อะไรนะบอส
รีบมา
อันนี้ตัวจริงไหมครับ
ผมเล่นเทนนิสกับพี่เวทอยู่นี่พี่เขาไอ้นี่กันอยู่นี่แป๊บนึงได้ไหม
เอาตามใจมึงอะ
โอ้แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนไปนะพี่อย่างนะไม่ผมไม่ได้นี่นะ
กูรู้แล้วกูก็ตอนจะลองตีมึงนอนเลย
โอ้ โอ้อย่าดีแล้วผมจะอยู่กับใคร
ครับว่าไงครับ
อีแหม่มอีดอกอีแหม่มอีดอก
โอ้โห
แม่มึงไอ้สัตว์อีกะลีทุอีกะลีหีแม่ขายหีแม่ขายหี ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่มาลี
ครับว่าไงน้อง
พี่จำผมได้ปะ
มึงใครเนี่ย
ไอ้เหี้ยเมื่อวานผมยังบอกว่าผม FC พี่อยู่เลย
อ๋อโอเคน้องอ๋อจำได้แล้วไอ้
ผม FC เออพี่
ไอ้จังป่ะ
พี่ซื้อของฮะ
ใช่จังป่ะ
ฮะ
ใช่จังไหม
ไม่ใช่ครับ
เราชื่ออะไรเนี่ย
ผมเหรอ
ใช่
ชื่อแหม่มพี่
มึงใครอีกเนี่ย
ไอ้มึงเหี้ยอะไรตะ
ไอ้บูมันจะไปยังเนี่ย รอใคร ให้มันไปรอในหนามดิ หรอ
ครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ ใช่แหม่มโคราชไหมครับ
แม่มโคราชพ่อมึงอะแม่มึงไม่เคยสั่งสอนลูกเหรอวะ ฮะ ไอ้เย็ดแม่ มึงใครอีกเนี่ย
กูภูมิพระประแดงเป็นเหี้ยอะไร
ภูมิพระประแดงไหนมึงอีก
เมื่อวานมึงจำกูไม่ได้เหรอมึงเป็นเหี้ยอะไรเฮ้ย หัวอะไร เป็นบ้าเหรอ เฮ้ยมึงบอกว่ามึงจะพูดดีๆมึงทำตัวดีๆไม่ใช่เหรอวะเมื่อคืนกูดูอยู่เป็นเหี้ยอะไร วันนี้มาเอาอีกแล้วออกไลน์อีกแล้วเป็นอะไรวะ ฮัลโหล
ครับพี่
มึงบอกมึงอยากเสียเงินมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมากเปล่าหนึ่งหนึ่งมึงเอากูได้นะ
มันมีคนมาท้าผมครับพี่
มันไม่มีใครท้าหรอกกูดูอยู่ตั้งแต่เริ่มเลยเนี่ย เห็นมึงอ่ะกูอยากเสียเงินกูอยากเสียเงินเป็นอะไรวะ มึงพากูโมโหด้วยนะเนี่ย เออ
ผมไม่ได้ไม่อยากมีอะไรกับพี่ครับ
ไม่กูเห็นมึงอ่ะกูได้หมดเลยกูอยากเสียเหงื่อไม่ต้องมงไม่ต้องมีเฮียแล้วมัดมงมัดมือเฮียไม่ต้องอ่ะใส่นวมต่อยกูเลยไหม เอาป่ะ คนละครึ่งทางเลย มึงอยู่โคราชมึงลงมาครึ่งนึงเดี๋ยวกูไปครึ่งนึงมึงเอากูเลยป่ะเอาป่ะ
ไม่แล้วผมไปทำอะไรให้พี่เนี่ย
อ้าวก็มึงท้าในกล้องอ่ะมึงบอกกูเสียเหงื่อใครก็ได้อ่ะ
ไม่ผม
ถูกไหม
มันมีคนมาด่าผม
มันไม่มีใครด่ามึง
มีครับพี่
มันชื่ออะไรคนที่ด่ามึงอ่ะ
มันชื่ออะไรอ่ะไอ้มาสเตอร์เอ็กมาสเตอร์เอ็กอะครับ
มาสเตอร์เอ็กเคียเลยกูไม่เห็นเจอมึงตอแหลเหรอแล้วเมื่อวานอ่ะกูไปย้อนดู stream อ่ะกูคุยกับมึงเสร็จปุ๊บมึงด่าปุ๊บมึงลับหลังเก่งมึงนกสองหัวเหรอลิ้นสองแฉกมึงแลบลิ้น
ตอนมันดีพี่
ฮะ ไม่นะครับ
มึงลิ้นสองแฉกเหรอมึงนกสองหัวเหรอ ลิงหลอกเจ้าเหรอ
ไม่ครับพี่ไม่ครับ
เออก็อย่าดี โอ้โห มึงทำกูโมโหตลอดเลยมาลีเป็นอะไรมากปะวะ กูเมื่อวานกูก็อุตส่าห์พูดดีๆอุตส่าห์ไม่โกรธไม่อะไรแล้วนะเว้ยวันนี้กูกะจะไม่โทษกะจะนั่งดูดีๆเนี่ย
ครับพี่ ครับพี่ขอโทษครับพี่ไม่เอาแล้วครับ
เออแล้วพี่อยากจะบอกนะวันนี้ขอสนุกสนุกนะเล่นเกมเล่นสนุกสนุกเลยนะ
ครับมันจะมีคนโทรมาอยากเสียเหงื่อแต่ผมว่าขอไม่เกินอายุ20ครับผมก็อยากแลกกับพวกมันไม่เกี่ยวกับพี่นะผมแบบมัน
มึงเอาน้องกูไหมล่ะ
น้องพี่อายุเท่าไหร่ครับ
น้องพี่อายุ18
มีไลน์ไหมครับ
พูดตำรวจน้ำ มึงเอาไหมล่ะ
ได้ครับได้ครับ
ได้เดี๋ยวกูติดต่อไปนะโอเคปะล่ะหรือจะให้กูไปหาถึงที่เลย
ได้ได้ ครึ่งทางก็ได้ครับพี่
ได้เดี๋ยวกูติดต่อไปโอเคปะอีเมลนี้เลยนะ
ได้ ได้ครับ วันอื่นดีกว่าครับพี่วันนี้ยังไม่ว่างครับ
มึงว่างวันไหนล่ะ
สิ้นเดือนครับสิ้นเดือน
สิ้นเดือน แล้วถ้ามึงไม่ว่างล่ะแล้วถ้ามึงบิดกูล่ะ
บิดเดี๋ยวโทรมาบอกอีกทีครับถ้าว่าวันนั้นไม่ว่างช่วงนี้โคราชฝนตกด้วย
เดี๋ยวมึงอย่านะไอ้โมโหนะตา
ได้ครับพี่ได้ครับ
กูเอามึงตายนะกูบอกก่อน
ถ้าพี่เอาผมตายผมเอาน้องพี่ตายเหมือนกันนะ
อ่ะแล้วกูเอามึงตายก่อนแล้วมึงจะเอาน้องกูตายยังไงกูถาม
อ้าวอ้าวแล้วไหนพี่บอกว่าไม่มีอะไรกับผม
เออสิ้นเดือนก็สิ้นเดือนวะ แต่ขออีกทีได้ไหมบอกรักพี่อีกทีนึงได้ไหมวะ
เออครับพี่ได้ครับได้ครับพี่
อ่ะพูดเลย
เออ รักนะครับพี่
รักพี่ภูมิมากๆนะครับ
รักพี่ภูมิมากๆนะครับ
แค่นี้แหละเล่นเกมให้สนุกเลยน้อง
ครับพี่ครับ
ครับจุ๊บ
เนี่ยเขาเหมือนรุ่นใหญ่ไม่มีด่าพ่อด่าแม่ด้วย เขาแบบไม่มีด่าพ่อด่าแม่อันเนี้ยรุ่นใหญ่ ผมดูออกเลยรุ่นใหญ่กะเอาตายกันเลยอะ โลครับ
กูอยากเตะหมูอ่ะ
มึงมาว่ะ ตอนนี้กูรออยู่หน้าบ้านเนี่ย
มึงมาว่ะมึงอยู่ไหน
โลครับ
กูอยากเตะหมูอ่ะมึงมาว่ะ
กูว่ากูโทรหาพี่บอยนครศรีดีกว่าให้พี่บอยนครศรีช่วย มึงว่าเขากล้าเดี่ยวกับพี่บอยนครศรีป่ะไอคนเมื่อกี้
ฮัลโหลไอ้ห้อย มึงกลัวภูมิเหรอ ฮะ
เขารุ่นใหญ่ครับ
รุ่นใหญ่อะไร มึงใหญ่กว่าตัวมึงใหญ่กว่ามึงกลัวเฮียอะไรห้อย
ใช่เหรอครับ
เออมึงจะกลัวเฮียอะไรวะ มึงด่ามันเลย
ไอ้ภูมิไอ้เหี้ยไอ้ซัด
เออนั่นแหละเดี๋ยวมันไปฟันปากมึงเองแหละ
อ้าว
ตัวปากดิไอ้เฮียมึงไปด่าเขาทำไม เออเชื่อง
โลครับ ไม่ได้ด่าพี่ภูมินะพี่ภูมิมีคนหนึ่ง
ครับ
ครับ
มาดีใช่ไหมครับนี่
ไม่ใช่ครับ มารวยครับ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงครับ
ได้ยินไหม
ฮัลโหลครับพี่เบ้า
อะไรนะครับ
ฮัลโหลครับพี่เบ้า
ว่าไงครับ
ตัว
อะไรนะ
บ้านบุ้งตันนะครับพี่เบ้ามาดูนะครับ
อะไรนะครับ
โรงพยาบาลบุ้งตันครับพี่เบ้า
พี่ มันแปลว่าอะไรอะน้อง
โรงพยาบาลบุ้งตัน
อะไรนะ อะไรนะน้อง
โอ้ยมึงมึนจังมึงมึนนะ
อะไรนะครับ
มึงมึน
ไม่ได้มึนครับ น้องอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่เอางี้ดีกว่าพี่มีนี่ขาย
ค่ะมีอะไรครับ
น้ำปลาร้าหมี่กันแหละครับ
โอ้ มึงเดี๋ยวกูไหมล่ะ
มึงก็มา
โอ้โหสภาพมึงไปเด็กนมนอนไหม
แล้วคุยล่ะ
ไอ้เหี้ย สภาพเดิน
โอ้ตาเมื่อนั้นกูโทรไปสั่งหมูกระทะมึงอะ
ตอนไหนครับตอนไหนครับ
ไอ้เหี้ยมึงไปย้อนมาสีผิวดิไอ้สัส
โอ้โหสภาพตัวมึงเดินผ่านกันล่มแล้วมั้งนี่หายใจก็ตายแล้วเนี่ย
อะไร มึงมึนเหรอ
มึนอะไรครับ
เหี้ยแล้วกู
สภาพเดินไปก็ล่มอยู่แล้ว
อะไร
ขออนุญาตไม่คุยกับเด็กน้อยนะอายุเท่าไหร่ครับนี่ หรือว่าเอาโตแล้ว อายุเท่าไหร่ครับ ฮัลโหลครับ
อะไรนะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ดูบัตรประชาชนนิดนึง
โอ้ยเฮียมันเจอเด็กเกรียนกูเหลือจะเชื่อ
ฮัลโหลพี่มาลีครับอันนี้ผมคุยสาระนะพี่
อ่ะ
ผมอยากได้น้ำปลาร้าพี่
ไปเอากับแม่มึงสิแม่มึงก็ซื้อแม่กูไปวันนั้นน่ะไอ้ควาย
สั่งทางไหน เอาดีๆผมจะสั่งดีๆนะเนี่ยพี่
ฮัลโหลไอ้ตา
มึงใครอีกเนี่ย
กูบอยนครศรีทำไมอะ
เออพี่บอยสวัสดีครับพี่
ไม่ต้องหวัดดีกู
สวัสดีครับ
กูให้ลูกน้องกูไปสืบบ้านมาแล้ว ห้างหุ้นส่วนจำกัดมาลีอีจังใช่ปะหน้าบ้านใช่ปะถูกปะ
ถูกครับพี่
เออกูให้ลูกน้องกูไปสืบมาแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้มึงเตรียมตัวเลยกูเอาจริงด้วยกูบอกไว้
ฮะผมไม่ได้มีอะไรกับพี่บอยไม่ใช่หรอครับเราคุยกันแล้วนี่
ไอ้ตากู บ้านเลขที่ก็413หมู่14ไหมถามก่อน ถูกไหม ถูกใช่ไหม
ครับ
เออ กูบอกให้มึงรู้แค่นี้ก็พอว่ากูรู้ที่อยู่มึงจริง ถูกไหมกูถามคำเดียว
ถูกครับพี่
เออ
มัน
แล้วก็เบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรที่ติดหน้าร้านเนี่ยก็เบอร์ stream มึงนี่แหละ
ครับ
นครราชสีมา ถูกไหม
ถูกครับพี่
เออกูให้น้องกูไปดูมาหมดแล้ว save ภาพเรียบร้อยแล้วว่ามึงทำอะไรบ้างมึงเตรียมตัวเลยแล้วกูเอาจริง
ไม่พี่บอยครับคือ
ไม่ต้องเดี๋ยวเอาง่ายๆนะ ถ้าไอ้ภูมิโทรมาบอกเบอร์ไอ้ภูมิกูด้วยเดี๋ยวกูไปกับไอ้ภูมิ2 คนเลย อีกคนหนึ่งฟันปากอีกคนหนึ่งยิงง่ายๆ
ผมไปทำอะไรให้พี่อ่ะ
ถูกไหมกูถามมึงท้ายอยากเสียเลือดเสียเหงื่อไอ้ปะตะเข้าใจปะ
ผมหมายถึงเด็กน้อยครับที่มันด่าผมไม่ใช่หมายถึงพวกพี่
อันนี้รู้ยันบ้านเลขที่เลยนะ กูบอกไว้กูรู้ยันบ้านเลขที่เลยนะตะกูบอกไว้เดี๋ยวกูให้น้องกูถ่ายรูปมา เดี๋ยวไปโพสในกลุ่มไหมว่ามึงวันๆทำอะไรบ้างมึงเดินออกมาจากบ้านน้องมึงหรือว่าใครเอาไหม ตามติดเลยอ่ะเหมือน stalker ตาเอาป้าแบบนี้ปะตาชอบปะ
ไม่เอาครับพี่บอยไม่เอาครับ
เออ ก็ทำตัวน่ารักหน่อยดิตา
ไม่มันมีคนมาด่าผมพี่แล้วมันก็เอาไอ้แบบชื่อพี่มาอ้างอะแบบว่ากูน้องไอ้บอยนครศรี
ไม่
อะไรอย่างเงี้ย
ใครอ้างอ่ะก็ตามนะเว้ยแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวมึงด้วยเว้ย ที่สำคัญนะตะกูบอกอะไรนะมึงอ่ะกับเด็กอายุ17 18เนี่ยมึงเอาหมดอ่ะมึงต่อยหมดอ่ะพอคนแบบสักเต็มลายลายล้นแบบนี้มึงไม่กล้ามึงต้องกล้าทุกคนดิวะ ถูกไหม
ครับ
เอออย่าเงียบดิตา บ้านเลขที่ก็อยู่นี่ไงอยู่ในมือกูหมดแล้วเนี่ย ถูกไหม
ก็มันมีคนมาด่าพวกพี่บอยผมก็ไม่ยอมอ่ะ
เฮ้ยตา เมื่อวานกูก็นั่งดูอยู่อยากเจอกูใช่ไหมล่ะเนี่ยกูก็มาแล้วเนี่ยหรือว่า
ไม่ใช่ผมบอกว่าอยากโทรไปบอกพี่บอยเพราะว่ามันมีคนโทรมาบอกว่ามันเป็นอ้างชื่อว่าเป็นลูกน้องพี่ลูกน้องพี่
มึงจำไว้นะอีกคนนึงอ่ะฟันกูอ่ะยิงกูบอกไว้คำเดียว กูเตือนไว้แค่นี้พอ อย่าให้รู้ว่าลับหลังนะ
ครับไม่ครับ
เออระวังไว้ระวังไว้ระวังไว้ก็พอบ้านเลขที่กูรู้หมดแล้วตอนเนี้ย
แต่ถ้ามันมีมาคนมาแอบอ้างเป็นชื่อพี่บอยผมด่าเลยนะ
ได้
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่บอยครับสวัสดีครับพี่ ไม่เอาครับไอ้พวกนี้คนจริง
ติ๋มจัดเลยพี่
ไม่ขอคนใหญ่รุ่นใหญ่ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่มาลี
ครับ
ผม SCP นะครับพี่
ครับน้อง
ผมเป็นคนดอครับพี่ผมเป็นคนดอ
อ๋อขอบคุณครับ
ผมดูพี่ทุกวันเลยพี่
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ฮัลโหลเฮ้ยมึงจำกูได้ปะ
ใคร มึงใคร
ฮัลโหลพี่ ผมเจอหมานอก stream พี่
เจอหมาอะไรนะครับ เจออะไรนะครับ
เห็นหมานั่ง stream พี่
หมาพ่อมึงอะ นะ มีแต่เด็กน้อยกวนส้นตีนไง ฮัลโหลครับ
หล่อพี่
ครับ
รู้จัก ตาบ้านน้อยมาพี่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลไอ้ต้า
มึงใครยิงเนี่ย
มา
มึงเก่งนักเหรอไอ้เด็กเหี้ยฮาลุยแมม
มึงเอากูไหมล่ะ
โอ้ย
ฮะไอ้เหี้ยยันแม่เสียยังไงกูชอบเลยกูชอบมากเลย
แป๊บนึงจอล็อบบี้แป๊บนึงรอขอสร้างก่อนใครไม่ได้สร้าง
กูชอบมากเลยไอ้เสียงแบบเนี้ยกูชอบมากเลย
ฮัลโหลครับพี่ชาย พี่ตาตามผมมาครับพี่
ทีมสองเราทีมสองทีมสอง กด ready นะเว้ยกด ready นะ
เอาไปดูครับ
ทีมสอง ready นะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ใช่ตาตุ่มตวงไหมครับ
ตาตุ่มตวงพ่อมึงอะ
โอเค
ไอคนชื่อภูมิอะท้าพี่บอยต่อยด้วยกูบอกเลย
ฮัลโหลเว้ย ฮัลโหลเว้ย
ไอคนชื่อภูมิอะท้าพี่บอยต่อย ไม่รู้ไอ้ภูมิกับพี่บอยจะกล้ากันไหม ฮัลโหลครับ
โอเคนะครับ
อันนี้เบอร์ดูดซ่วมไหมเนี่ย
อะไรนะครับ
อันนี้เบอร์ดูดซ่วมไหม
ไม่มีครับ
ใช่ไหมครับเห็นติดอยู่ในป้าย
อันนั้นป้ายหีแม่น้องครับ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับมาลีอีลูกอีแหม่ม
ไม่เด็กเคียแม่งมึงไม่รู้จักโตจริงเนาะ
ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
อันนี้ใช่หมี่กระแหล่มไหมครับ
ถามแม่มึงดูอะ ไม่ต้องดึงเห็นแล้ว
ครับพี่ฮัลโหลครับ
ครับว่าไงครับ
ผมจะติดต่องานโชว์ครับ
งานโชว์อะไรครับ
โชว์หีแหม่มครับพี่
โชว์หีแม่พ่อมึงนะ
พ่อมึงไงสัตว์เย็ดแม่มา
บูมันพี่ไม่เห็นเชื่อทำยังไงมันเห็นเชื่อ กดยังไงนะ กดยังไงพิมพ์ว่าอะไร
เมื่อกี้นะ มันมีชื่อบนหัว
ดูก่อน ผมไม่ได้เข้าวาร์ปไงมันเลยไม่เห็นมันจริงมันจะมีวาร์ปให้เห็นว่ะ แม่งมีมันมี